สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปเสียงการเล่าความตำราการนวดไทยเล่มหนึ่งฉบับปรับปรุงครั้งที่ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ พบกันวันนี้ก็ เป็นการเล่าความ ในตอนการนวดไทยบำบัดหนึ่งนะครับเป็นการนวดบำบัดในท่าที่สิบสามการนวดแก้ไหล่ติดนะครับ คลิปที่แล้วเราก็พูดเล่ากันถึงการนวดแก้ข้อเท้าแพลงนะครับซึ่งก็ไม่ยากนะครับ ก็จะมีจุดนวดตรงแนวขาด้านนอกหนึ่ง สอง สามแนวขาด้านหลังหนึ่ง สองแล้วก็ จุดหน้าข้อเท้านะครับ โดยนวดเริ่มจากแนวขาด้านนอกหนึ่ง สอง สามนวดนวดออกนะครับแล้วก็มาแนว ขาด้านหลังหนึ่ง สองเอาแนวขาด้านหลังหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับนวดออกเหมือนกันนะครับใช้นิ้วมือกดแล้วก็ มานวดที่จุด จุดหน้าข้อเท้าแล้วก็ใช้นิ้วมือจับ จุดเจ็บแล้วก็ ใช้มือข้างหนึ่งหมุนข้อเท้าเบาๆนะครับ ทีนี้เราก็มาต่อกันเลยในการนวด แก้ไหล่ติดนะครับ ไหล่ติดนี่ก็หมายถึงอาการปวดนะครับเสียวขัดที่บริเวณข้อไหล่ จากความผิดปกติของกล้ามเนื้อเอ็นเยื่อหุ้มข้อเส้นประสาทและการไหลเวียนของเลือดบริเวณไหล่และบริเวณที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเป็นผลจากการใช้งานความเสื่อมหรือการบาดเจ็บที่ไม่ทำให้โครงสร้างของกระดูกแตกหัก หรือเคลื่อนที่ร้ายแรงความเจ็บปวดที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวข้อไหล่น้อยลงและติดขัดในที่สุดนะครับสาเหตุเนี่ยมาจากหนึ่งอิริยาบถในชีวิตประจำวันและท่าในการทำงานที่ไม่เหมาะสมนะครับเช่น นั่งทำงานที่โต๊ะในลักษณะยกหัวไหล่นะครับขึ้นเป็นเวลานาน เกี่ยวกับส่วนใหญ่จะเป็นคนเป็นหัวหน้าแล้วครับนั่งยกไหล่ หัวหน้าต้องหายห่อไหล่นะนะห่อไหล่ นอนยกแขนหรือขึ้นเหนือศีรษะเป็นประจำนะนอนตะแคงทับหัวไหล่ข้างหนึ่งเป็นเวลานาน สอง ใช้หัวไหล่ในการทำงานหนักเกินไปนะครับเช่นยกหรือแบกของหนักหิ้วของหนักนะครับสามบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือการเล่นกีฬาโดยเฉพาะการกระทบกระแทกที่ข้อไหล่ สะบักหน้าสะบักหลังหรือมีการกระชากของไหล่เช่นการโหนหรือเกาะราวรถเมล์แล้วถูกกระชากอย่างกระทันหันนะครับแล้วก็สุดท้ายคือความเสื่อมของข้อไหล่นะครับ อาการไหล่ติดนี้จะเป็นยังไงก็คือปวดบริเวณข้อเวลาเคลื่อนไหวข้อไหล่ ไม่สามารถยกแขนหรือกางแขนหมุนแขนหรือหมุนแขนเข้าใน หมุนแขนออกนอกได้ตามปกตินะครับ อาการของโรคข้อไหล่ติดมีสามระยะได้แก่ ระยะที่หนึ่งระยะเจ็บปวดผู้ป่วยจะรู้สึกค่อยๆเจ็บปวดมากขึ้นจนอาจมีอาการปวดแม้ไม่ได้ทำอะไรระยะนี้มัก มักนานหกสัปดาห์ถึงเก้าเดือนข้อเคลื่อนไหวได้น้อยลงนะครับพอระยะที่สองเนี่ย ระยะข้อยึดนะครับ ระยะหนึ่งคือระยะเจ็บปวด ระยะสองคือข้อยึด อาการปวดเริ่มลดลงนะครับ ข้อเคลื่อนไหวได้ลด ข้อเคลื่อนไหวได้ลดลง ส่งผลต่อกิจวัตรประจำวันอย่างมาก ระยะนี้อาจกินเวลา สี่ถึงเก้า เดือนหรือนานกว่านี้นะครับ ระยะที่สาม ระยะฟื้นตัวคืออาการปวดจะลดลง ข้อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นในช่วง ห้า เดือนถึง สอง ปีนะครับ อาการอาจแตกต่างกันไปตามปกติ ไปตามการติดขัดของข้อไหล่สี่ลักษณะนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ไหล่ติดด้านหน้า คือปวดที่สะบักหน้า กระดูกไหปลาร้ากล้ามเนื้ออก ก็จะมีอาการคือปวดบริเวณสะบักหน้า ยกแขนขึ้นมาด้านหน้าได้ลำบากหรือไม่ได้นะครับ ยกแขนไขว้หลัง เอามือล้วงกระเป๋าหลังได้ลำบากหรือไม่ได้ ยกแขนเอามือมาแตะไหล่ และสะบักด้านหน้าด้านตรงข้าม ได้ลำบากหรือไม่ได้นะครับ นี่คืออาการของไหล่ติดด้านหน้า ไหล่ติดด้านหลังนะครับ คือปวดที่สะบักหลังกล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมรูปขนมเปียกปูน อาการเป็นอย่างไรบ้างคือปวดบริเวณสะบักหลัง กางแขนออกทางด้านข้างได้ลำบากหรือไม่ได้ ยกไหล่ขึ้นและกดไหล่ลงได้ลำบากหรือไม่ได้ ยกแขนเอามือมาแตะไหล่และสะบักด้านด้านตรงข้ามลำบากหรือไม่ได้นะครับ แล้วก็อาการไหล่ติดด้านหน้าเป็นไง ไหล่ติดด้านหน้าหรือปวดภายในข้อไหล่ก็คือปวดบริเวณหนีบรักแร้ใต้รักแร้ ยกแขนขึ้นมาด้านหน้าได้ลำบาก หรือไม่ได้ กางแขนออกด้านข้างได้ลำบากหรือไม่ได้นะครับ ลองทำตามดูนะครับว่าติดหรือยังนะครับ <laughs> ผมเคยเป็นมันเป็นแบบไม่มีแรงยกไม่ขึ้นมันไม่ติดนะแต่มันยกไม่ขึ้นต้องเอามืออีกข้างหนึ่งไปพยุงยกขึ้น ไม่น่าจะเป็นอาการนี้นะแต่หายแล้วนะครับตอนนั้น โชคดีไป ทีนี้ไหล่ติดด้านบนเป็นไงปวดที่กล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมรูปขนมเปียกปูนนะครับก็คือปวดแนวราวบ่า กางแขนออกด้านข้างและหุบแขนได้ลำบากหรือไม่ได้ ยกไหล่ขึ้นและกดไหล่ลงลำบากหรือไม่ได้นะครับ <coughs> การซักถามและตรวจร่างกายก็คือ ซักถามเรื่องพฤติกรรมที่อาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดไหล่ติดนะครับเช่นนั่งทำงานที่โต๊ะในลักษณะยกหัวไหล่ขึ้นเป็นประจำนานหรือไม่ เบ่งลูกน้องนานหรือไม่นี่นั่งเบ่งลูกน้องนานหรือไม่ <laughs> เล่นนะถามเล่นอย่าไปถามจริงนะครับ <laughs> ในตำราก็ว่าซักถามเรื่องพฤติกรรมที่อาจเป็นสาเหตุให้ไหล่ติดเช่นนั่งทำงานที่โต๊ะในลักษณะยกหัวไหล่ขึ้นเป็นเวลานานหรือไม่ นอนยกแขนขึ้นเหนือศีรษะเป็นประจำหรือไม่นอนมือก่ายหน้าผากเป็นประจำหรือไม่ นอนตะแคงทับหัวไหล่ข้างหนึ่งเป็นเวลานานหรือไม่เป็นต้นนะครับและซักถามเกี่ยวกับท่าทางในชีวิตประจำวันที่ทำให้เจ็บและเคลื่อนไหวข้อไหล่ได้ลำบากเช่น ล้วงกระเป๋าเท้าสะเอวเสยผมหวีผมเหยียดแขนไปหยิบของเหนือศีรษะ เอื้อมมือไปหยิบของที่เบาะหลังรถหมุนพวงมาลัยรถสระผมตัวเองถูหลังตัวเอง สวมหรือถอดเสื้อ ยืดเข้าออกทางศีรษะติดกระดุมเม็ดล่างด้านหน้าของเสื้อเชิ้ต ติดตะขอชุดชั้นใน ทางด้านหลังล้วงของออกจากกระเป๋าหลังของกางเกง ชีวิตประจำวันได้มีภาพแบบนี้หรือไม่มือเอื้อมไปหยิบผิดนะโอ้ หรือไปไม่ได้สองนะครับซักถามให้ผู้ป่วยแสดงท่าทางในชีวิตประจำวันที่ ทำให้เจ็บปวดหัวไหล่นะครับใช้นิ้วชี้มือตำแหน่งที่เจ็บปวดแล้วก็สาม ให้ผู้ป่วยยืนยกยกแขนกลางแขนหมุนแขนเข้าในและออกนอกสังเกตว่าสามารถเคลื่อนไหวข้อไหล่ได้มากน้อยเพียงใดมีความเจ็บปวดระดับใด ตำแหน่งที่เจ็บปวดอยู่ที่ใดนะครับ นี้ถ้า สี่คือให้ผู้ป่วยยื่นแขนมาข้างหน้าตรงๆแล้วค่อยๆหงายฝ่ามือขึ้นนะครับ คว่ำฝ่ามือให้หลังมือหันเข้าหากันนะครับ สังเกตว่าสามารถเคลื่อนไหวได้มากน้อยเพียงใดมีความเจ็บปวดระดับใดตำแหน่งที่เจ็บปวดอยู่ตรงไหนนะครับ ที่ห้าคือคลำ คลำกล้ามเนื้อ และเอ็นบริเวณบ่าไหล่ สะบักแขนเพื่อตรวจความตึงความแข็งความอ่อนความเย็นความร้อนนะครับ หกหาตำแหน่งจุดกดเจ็บนะครับ นี่ก็ควรระวังคือข้อไหล่ติด อาจเกี่ยวข้องกับโรคอื่นๆหลายโรคนะครับที่พบบ่อยคืออัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะครับ อัมพาตครึ่งซีกนะจึงควรจัดการโรคที่เป็นต้นเหตุด้วยสอง การเจ็บหรือขัดยอกข้อไหล่ถ้ารีบแก้ไขตั้งแต่แรกเป็นจะไม่ลุกลามแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้และหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวไปทิศทางที่เจ็บ อาจทำให้เกิดการติดขัดจนถึงขั้นข้อไหล่ติดแข็งได้นะครับ นี้ข้อควรระวังในการนวดคือควรระมัดระวังการนวดกดบริเวณที่มีการบาดเจ็บของข้อไหล่ การนวดด้วยความแผ่วเบาก่อนเสมอนะครับไปดูท่าบริหารร่างกายกันบ้างท่าบริหารร่างกายต่อไปนี้นะครับเป็นการยืดเยื่อหุ้มข้อไหล่และเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ผู้ที่ป่วยสามารถทำเองได้ที่บ้านควรแนะนำให้ผู้ป่วยยืดข้อทีละน้อยโดยทำท่าบริหารทุกวันในช่วงแรกซึ่งอาจมีอาการเจ็บตามมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าทำแล้วเจ็บมากขึ้นติดต่อกันหลายวันควรได้รับการตรวจและวินิจฉัยอย่างละเอียดจากแพทย์เฉพาะทาง ท่าที่หนึ่งคือยืด หัวไหล่ด้านหลังนะครับนั่งขัดสมาธิหรือนั่งเก้าอี้หรือยืนนะครับงอข้อศอกข้างหนึ่งไป ไปวางบนบ่าด้านตรงข้ามนะครับ ใช้มืออีกข้างจับที่ข้อศอกไว้หายใจเข้าและหายใจออกพร้อมๆกับดันข้อศอกเข้าหาตัวให้มากที่สุดนะครับพอดันเข้าไปก็ค้างไว้แล้วก็หายใจเข้าปกติ สามถึงห้า ครั้ง ช้าๆแล้วก็ผ่อนออกนะครับทำสลับข้าง ทีนี้ท่าที่สองยืดหัวไหล่ด้านหลังยืดหัวไหล่ด้านข้าง ท่าแรกยืดหัวไหล่ด้านหลังท่าสองยืดหัวไหล่ด้านข้างนะครับก็นั่งขัดสมาธิ หรือนั่งเก้าอี้หรือยืนเหมือนเดิมนะครับงอข้อศอกข้างหนึ่งนะครับยกข้ามศีรษะไปข้างหลังนะครับ ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับข้อมือที่ยกไว้นะครับหายใจเข้าและหายใจออกพร้อมๆกัน หายใจเข้าและหายใจออกพร้อมๆกัน ผมว่าไม่เขียนไม่น่าจะถูกนะครับ <laughs> หายใจเข้ากับหายใจออกมันทำพร้อมกันไม่ได้ <laughs> อาจารย์นี่นะ หายใจเข้านะครับ <coughs> หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะหายใจเข้าแล้วหายใจออกผมผมละอ่านไม่ตรงเองหายใจเข้าแล้วหายใจออกพร้อมๆกับดึงมือช่วงที่หายใจออก ช่วงที่หายใจออกนี่ดึงดึงข้อศอกลงมาให้มากที่สุดนะครับ หายใจออกหายใจเข้าออกปกติ สามถึงห้า ครั้งแล้วผ่อนออกคือคือช่วงหายใจเข้า หายใจออกค่อยดึงมานะครับหายใจเข้าแล้วหายใจเข้า แล้วสลับงี้นะผมว่าน่าจะอย่างนั้นแล้วก็ผ่อนออก คือมันมันจะ ตึงไว้ตลอดไม่ได้ฮะช่วงหายใจเข้าหายใจออกจะมีช่วงผ่อนช่วงช่วงหนัก โดยทั่วไปการออกกำลังก็จะ ช่วงหายใจช่วงหายใจออกเขาจะจะดึงออกแรง ยกน้ำหนักครับหายใจออกก็ดันเล็ก แล้วผ่อนออกนี่ท่าที่สองยืดหัวไหล่ด้านข้างนะครับ พอท่าที่สามก็บริเวณหัวไหล่นะครับนั่งขัดสมาธิ ประสานฝ่ามือไว้ที่หน้าอกหายใจเข้าหายใจแล้วหายใจออกเหยียดแขนเหยียดแขนไปข้างหน้านะครับในลักษณะหงายฝ่ามือที่ประสานกันไว้นะครับ หงายฝ่ามือดันฝ่ามือออกไปข้างหน้าแล้วหายใจเข้า ยกแขนขึ้นไปศีรษะยืดลำตัวและหายใจสุดนะครับหายใจเข้าแล้วออกปกติ ค้างไว้แล้วหายใจเข้าออกปกติสามถึงห้าแล้วค่อยผ่อนออกนะครับ นะอันนี้ก็เรียกท่าบริหารหัวไหล่นะครับทีนี้ท่าที่สี่บริหารสะบักครับนั่งขัดสมาธิหรือนั่ง นั่งเก้าอี้หรือยืนนะครับท่าเดิมนะงอศอกเข้ามานะครับ แล้วก็ กำหมัดทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัวนะครับหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกพร้อมๆกับแอน พร้อมๆกับแอนอกนะครับเคลื่อนศอกไปข้างหลังพยายามให้กระดูกสะบักเคลื่อนเข้าหากันมากที่สุด หายใจเข้าออกปกติ สามถึงห้า ครั้งแล้วผ่อนออกนะครับ ทีนี้ท่าบริหารสะบักสองนะครับนั่งขัดสมาธิตัวตรงพนมมือระหว่างอกนะครับหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกดันแรงมือพนมขึ้นบนศีรษะค่อยๆดันขึ้นนะครับเหนือศีรษะออกแรงฝ่ามือ ดันเข้าหาการยืดตัวยืดลำตัวหายใจเข้าออกปกติ สามถึงห้า ครั้งแล้วผ่อนออกนะครับ ยกมือพนมระหว่างอกนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปท่าที่ท่าที่ห้าเขาเรียก บริหารสะบักสองครับท่าที่หกคือท่าไต่กำแพงยืนตรงนะครับ หันไหล่ข้างที่ติดเข้าหากำแพงนะครับยกแขนขึ้นเอามือแตะกำแพงพยายามเคลื่อนมือไต่กำแพงขึ้นให้มากที่สุดนะทำค่อยๆสามารถไต่ให้ได้สูงขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ท่าเจ็ดคือแกว่งแขนนะครับ ยืนตรงกลางเท้าออกเล็กน้อย แกว่งแขนไปด้านหน้าและด้านหลังนะครับ คำแนะนำนะครับคือหนึ่งแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงอิริยาบถที่ทำให้ปวดไหล่นะครับ เช่นไม่นอนยกแขน ไม่นอนทับแขน ข้างที่ปวดไม่ทำงานที่ต้องยกแขนขึ้นเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงการยกของเกินกำลังนะครับสองเมื่อมีอาการทุเลาแล้วควรแนะนำให้ป้องกันไหล่ติดด้วยการบริหารและเคลื่อนไหวข้อไหล่เป็นประจำนะครับ สามหากข้อไหล่ปวดอักเสบเฉียบพลันควรแนะนำให้พักการใช้งานและหยุดเคลื่อนไหวข้อไหล่ไว้ชั่วคราว หนึ่งถึงสอง วัน และใช้ผ้าพยุงแขนและไหล่เวลาลุกนั่งหรือเดินถ้ามีอาการปวดมากขึ้นเรื่อยควรแนะนำให้ไปโรงพยาบาลให้ประคบไหล่ด้วยถุงน้ำแข็งเมื่อปวดวันละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นจึงประคบด้วยความร้อนไม่ควรบีบนวดหรือดัดข้อไหล่ที่กำลังปวดนะครับควรใช้ยาแก้ปวดทาบริเวณนั้นเบาๆ สองถึงสาม ครั้งนะครับ มีคำแนะนำ ไปดูการนวดแก้ไหล่ติดนะครับ การนวดแก้ไหล่ติด อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ อันนี้ท่านจะสรุปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่าภาคปฏิบัติในในตอนหน้าต่อไปนะครับ ขั้นตอนการนวดคือหนึ่งนวดส่วนมือนะครับ แขนไหล่นะครับ ที่สองคือใช้นิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางลูบหนักๆตรงร่องซี่โครงใต้ไหปลาร้า จากด้านในออกมาด้านนอกเพื่อคลายกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ขั้นตอนที่สามคือกดจุดใต้ไหปลาร้าสามจุด ขั้นตอนที่สี่คือกดจุดร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมด้านหน้า ขั้นตอนที่ห้าคือกดจุดเหนือรักแร้ รักแร้หน้า และหลังพร้อมกับยกแขนขึ้นนะครับ ตอนที่หกคือกดจุดเหนือรักแร้ด้านหลังแล้วหมุนข้อศอก ตอนที่เจ็ด สองใช้สองมือจับแล้วโยกข้อไหล่ ตอนที่แปด จับข้อมือเขย่าแขน ไหล่ติดที่มีที่มีด้านหน้าด้านหลังด้านบนนั่นแหละที่มีท่าบริหาร ทีนี้ขั้นตอนการนวดแก้ไหล่ติดด้านหลังนะครับ ตอนที่หนึ่งคือนวด นวดส่วนมือแขนไหล่ ขั้นตอนที่สองกดจุดรอบข้อไหล่ด้านหลัง ตอนที่สามกดจุดแนวข้างสะบักด้านใน ขั้นตอนที่สี่กดจุดกลางสะบัก ขั้นตอนที่ห้ากดจุดเหนือรักแร้หน้าและหลังพร้อมกับยกแขนขึ้น ตอนที่หกกดจุดเหนือรักแร้ด้านหลังแล้วหมุนข้อไหล่ ขั้นตอนที่เจ็ดใช้สองมือจับแล้วโยกข้อไหล่ ขั้นตอนที่แปดจับข้อมือเขย่าแขน ต่อไปการนวดแก้ไหล่ติดด้านใน ขั้นตอนการนวดคือหนึ่งนวดส่วนมือแขนไหล่เหมือนกัน สองคือกดจุดด้านหน้าข้อไหล่ด้วยส้นมือแล้วค่อยๆด้วยสันมือแล้ว ด้วยส้นมือแล้วค่อยๆยกแขนขึ้น ตอนที่สามกดจุดเหนือรักแร้ด้านหน้าและหลังพร้อมกับยกแขนขึ้น ตอนที่สี่กดจุดเหนือรักแร้ด้านหน้า หลังแล้วหมุนข้อไหล่ขั้นตอนที่ห้าใช้สองมือจับแล้วโยกข้อไหล่ ขั้นตอนที่หกจับข้อมือเขย่าแขน การนวดแก้ไหล่ติดด้านบนนะครับขั้นตอนการนวดคือหนึ่ง นวดส่วนมือแขนไหล่เหมือนกัน สองกดจุดแนวบ่า สามกดจุดตรงปลายกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมสี่กดจุดแนวข้างสะบักด้านใน ห้ากดจุดด้านหน้าของ ของไหล่ด้วยสั้นหรือส้นมือแล้วก็ค่อยยกแขนขึ้น หกกดจุดเหนือรักแร้ด้านหน้าและหลังพร้อมกับยกแขนขึ้นเจ็ดกดจุดเหนือรักแร้ด้านหน้าหลังแล้วหมุนข้อไหล่แปด ใช้สองมือจับและโยกข้อไหล่เก้าจับข้อมือเขย่าแขนนะครับ ในขั้นตอนที่อาจารย์ท่านสรุปไว้ ไปดู จุดและแนวนวดแก้ไหล่ติดนะครับก็มี จุดใต้ไหปลาร้าหนึ่ง สอง สามนะครับ จุดร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมด้านหน้า จุดเหนือรักแร้จุดจุดร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมจุดเหนือรักแร้นะครับ จุดเหนือรักแร้ด้านหน้านะครับ ก็อยู่ใต้กระดูกไหปลาร้าชิดงอยบ่านะครับนี่จุดจุดจุดใต้กระดูก จุดจุดที่สองคือจุด จุดที่สองคือ จุดไหปลาร้านะครับ จุดไหปลาร้าหนึ่งสองสามจุดที่หนึ่งอยู่ตรงระหว่างอยู่ตรงระหว่างซี่ ระหว่างกระดูกซี่โครงชิ้นที่หนึ่งที่สองจุดร่องที่หนึ่ง ระหว่างซี่โครงกระดูกชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สอง ปลายกระดูกชิ้นที่โครง จุดที่สองจุดใต้รากขวัญอยู่ใต้กระดูกไหปลาร้าไปทางข้อไหล่ขยับมาขยับ พอจุดที่สามนะครับหนึ่ง สอง สามพอจุดที่สาม อยู่ใต้กระดูกไหปลาร้าชิดจะงอยบ่า ทีนี้ จุดรอบข้อไหล่ จุดรอบข้อไหล่ฮะด้านนอกมีสามจุดแล้วก็แนวแนวสะบัก แนวแนวข้างสะบักด้านในแนวข้างสะบักด้านใน จุดกลางสะบักแล้วก็ จุดเหนือรักแร้ด้านหลังนะครับถ้านวดเริ่มเลยนะครับ ถ้านวดก็กด จุดไหปลาร้าหนึ่งสองสามนะจุดไหปลาร้าหนึ่งสองสามที่เราดู ไหปลาร้าหนึ่งสองสามก็เริ่มจาก ระหว่างกระดูกซี่โครงชิ้นที่หนึ่งและสองนะฮะ กดจุดไหปลาร้าหนึ่ง สอง สามนะครับ ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดนะครับใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจะไปกดนิ้วเดียวนะผู้ป่วยเจ็บนะ ก็ ใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดที่หนึ่งนะครับใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดที่สองใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดที่สามนะครับ แล้วก็ท่าที่สองคือกดจุดร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมด้านหน้าใช้นิ้วมือซ้อนกันกดจุดร่องสามเหลี่ยม กล้ามเนื้อสามเหลี่ยมกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมด้านหน้านะครับ ตรงหัวไหล่นะครับ ควรตรวจลมในท้องนะครับหากมีลมในท้องควรโกยท้องก่อน ก่อนกดจุดใต้กระดูกไหปลาร้านะครับ ทีนี้ท่าที่สามก็คือใช้สันใช้ส้นมือนะครับใช้อุ้งมือใช้ส้นมือกดจุดร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมด้านหน้ามืออีกข้างหนึ่งจับ จับข้อมือค่อยๆค่อยๆกางแขนกางแขนขึ้นนะครับ กดจุด กดจุดร่องสามเหลี่ยมกล้ามเนื้อด้านหน้านะครับก็ท่าที่สี่ก็ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดรอบข้อไหล่ ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็พลิกแล้วก็ กดจุด รอบข้อไหล่ตรงด้านหลังจุดกดจุดรอบข้อไหล่นะครับท่าที่ห้าก็ใช้นิ้วหัวมือซ้อนกันกดจุดแนวข้างสะบักด้านในนะครับ ดันเข้าหาสะบักแล้วกวาดออกมาทางกระดูกสันหลังนะครับ ดันเข้าหาสะบักก็กวาดออกมาดันเข้าหาสะบักกวาดออกมานะครับ ท่าที่หกก็ใช้นิ้วหัวมือ ซ้ายใช้นิ้วหัวมือซ้ายกดจุดกลาง สะบักนะครับ มือขวาประคองหัวไหล่ของผู้รับการนวดนะประคองหัวไหล่มือขวากดจุดตรงกลางสะบักนะครับท่าที่เจ็ดก็ กดจุดเหนือรักแร้ หน้าและหลังพร้อมกับยกแขนขึ้นนะครับ เอาแขนผู้ป่วยมาพาดบ่าแล้วกดจุดหัวแม่มืออ่ากด ใช้นิ้วมือสองข้างกดจุดตรงเหนือรักแร้ด้านหน้าและหลังนะครับเหนือรักแร้ด้านหน้าและหลัง ผมก็ยก ยกตัว ยืนบนเข่านะเราก็ยืนเข่ายืนคุกเข่าเพื่อให้แขนของผู้รับการนวดยกขึ้นนะครับ ทีนี้ท่าที่แปดก็กดจุดเหนือรักแร้ด้านหลังแล้วหมุนข้อไหล่นะครับ ใช้มือซ้ายจับข้อมือซ้ายของผู้รับการนวดหมุนข้อไหล่ด้วยท่าว่ายน้ำนะครับ ไปด้านหน้าสิบครั้งและกลับหลังอีก ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับพร้อมกับใช้นิ้วหัวแม่มือกดจุดด้านหลังเหนือรักแร้ของไหล่ซ้ายขณะหมุนข้อไหล่นะครับ อ่าทีนี้ท่าที่เก้าก็ ใช้สองมือนะครับใช้สองมือจับโยก ข้อไหล่นะครับ ใช้มือทั้งสองข้างจับหัวไหล่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังประคองให้แน่น แล้วโยกข้อไหล่ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ สุดท้ายท่าที่สิบก็จับข้อมือเขย่านะครับ เพื่อผ่อนคลายหัวไหล่และเลือดลมนะครับใช้มือทั้งสองจับ เข้าข้อมือของแขนของข้างที่มีอาการติดนะครับ ให้แขนของผู้รับการนวดเหยียดตรงและผ่อนคลายผู้นวดจับข้อมือเขย่าเบาๆนะครับ ก็ สิ้นสุดการนวดแก้ไหล่ติดนะครับ มีสิบท่าก็ค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะครับ ค่อนข้างจะซับซ้อน แต่ว่าจุดบริเวณนวดก็มีไม่เยอะนะครับ ก็มีตรงจุดไหปลาร้าหนึ่ง สอง สาม จุดร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยม ด้านหน้าสามเหลี่ยมใต้รักแร้นะครับ จุดรอบข้อไหล่ด้านหลังนะครับ จุดสะบักแนวสะบัก จุดกึ่งกลางสะบัก แล้วก็จุดเหนือรักแร้ด้านหลังครับ ก็สำหรับการนวดแก้ไหล่ติดก็จบเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้พบกันใน คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ